คลิปนี้พาทุกคนมาส่องโมเมนต์ของน้องๆ Baby Monster กันค่ะ ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับเพลง We Go Up ค่ะ น้องๆเบมอนนั้นล่าสุด We Go Up ทะลุ สามสิบ ล้านแล้ว ใช้เวลา สอง วัน สิบเจ็ด ชั่วโมง วันละ สิบ ล้านวิว ถือว่าเก่งมากๆแล้ว congrats ด้วยค่ะน้องๆ แล้วก็มีรูปภาพใหม่ของน้องๆเบมอนนะคะ เป็น part รวมกลุ่มออกมาให้ได้หวีดกันค่ะด้วยด้วยว่าสวยมากแล้วก็เท่มาก ซึ่งก็มีโมเมนต์ของน้องๆนะคะ ที่งาน fansign มาฝากกัน อันนี้เป็นโมเมนต์งาน fansign ช่วง สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ จากนักมวยมาขายทุเรียนแล้วจ้าน้องชีน่ารักมากมายแม่แม่แซวว่าทำงานหาเงินหนักมากค่ะ เอ็นดูเรียกได้ว่ามี prop ประกอบหลากหลายมากๆนะคะ บางทีก็ปรับอารมณ์ไม่ทันแต่ว่าก็น่ารักดีค่ะ ซึ่งน้องชิกิต้านะคะ ก็ตอนคุยกับพี่ๆแฟนคลับนี่ก็คือตั้งใจมากๆเลย มี eye contact ต่างๆ อันนี้คือวันที่ สิบเอ็ด อยู่อันนี้เป็น K-Town for you นะคะ คุยกับพี่ๆแฟนคลับก็คือน้องก็จะตั้งใจประมาณนี้ แล้วก็การแสดงสีหน้าสีตาคือแบบว่ามีอารมณ์ร่วมกับเรื่องที่พี่ๆแฟนคลับเขาเล่ามากเลยค่ะ ส่วนน้องแพรค่ะมีการโชว์ผีเสื้อนะคะ สวยงามมากน้องแพรนะคะ ก็โดนแม่แม่แซวกันยับเลยเลยค่ะว่าอย่าหลงกลน้องแพรนะคะ เห็นน่ารักแบบนี้ เออ ใส่เครื่องประดับแล้วก็หวานกรุบแบบนี้นะคะ แต่ว่าเต้าแพรนี่แสบไม่เบา เพราะว่าดูหนังผียังกระดูการ์ตูนค่ะเอ็นดูมากๆ
爱你，爱你。阿萨。
อันนี้พี่อาสานแล้วก็น้องชิกิต้าค่ะ คนนึงเป็นทุเรียนนะคะ แล้วก็อีกคนนึงเป็นยายแมวเหมียวค่ะ อีกคนสวยเจ๊แคนนั่นกำลังทำอะไรอยู่นะ มีโมเมนต์ที่เด็กๆเบมอน bye bye นะคะ หลังจากที่ fansign เสร็จสิ้นภารกิจขอให้ วาย จี ส่งน้องๆเบมอนนะคะ ไปที่หลากหลาย stage เด้อ แล้วก็โมเมนต์นี้ค่ะน้องชิกิต้าของเรากับตุ๊กตาคาปิบาร่าน่ารักที่สุด อันนี้ค่ะน้องชิกิต้าแต่งงานกับฉันนะกับพี่อาฮยอน เรียกได้ว่าเป็นครั้งที่สองที่ CANNY ขอแต่งงานกับพี่อาฮยอนค่ะ แล้วก็ดูของเล่นที่เจ้าชี้ถือซิที่ถึงเบมอนเฮาส์เลยนะคะ น้องก็คือเล่นของแมนเวอร์จริง แล้วก็มีแฟนคลับคนจีนค่ะถามว่าฉันสอนภาษาจีนให้ได้ไหม CANNY ก็บอกได้สิคำนั้นคือคำว่าน่ารักงอน่ารักสุดๆเลย
Can I teach you a Chinese?
Yes, of course. I really love Chinese.
你今天很漂亮。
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 嗯，오늘너무예뻐요。
哎，you
แล้วก็มีคลิปของน้องๆเบมอนนะคะ อันนี้จากมณีลานั่นเองนะ ล่าสุดค่ะน้องๆเบมอนก็คือทักทายวันเกิดครบรอบ ยี่สิบ ปีของมณีลาค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้กิจการขายดีเฮงๆ ปังๆ ค่ะ ต่อมาค่ะทุกคนล่าสุดนะคะมีการรายงานว่าน้องๆ Baby Monster ของเราจะไปออกรายการ sbs Culture Show ซึ่งเบมอนเคยไปออกแล้วนั่นเองนะ โดยจะตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมค่ะที่ได้ว่าเริ่มโปรโมทเพลงฉ่ำๆแล้วนะ เกียมหวีดกันได้เลยค่ะแม่ๆและความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ ไอ จี ของน้องๆ Baby Monster นะคะ ทาง วาย จี ก็ได้มีการปล่อยรูปภาพของน้องๆเบมอนออกมานะคะ น้องแพรคือสวยหวานมากมีหลากหลายลุคขน fur ชุดสีชมพู แล้วก็อีกลุคนึงก็ยังเป็นกางเกงสีชมพูนะคะโคตรเท่ แล้วก็มีขน fur สีฟ้าด้วยน้องชีก็โคตรเท่ฮาร์ปชุดนี้จะเป็นเขียวเป็นแบบ comic มากๆเลยนะคะ แล้วก็เกล้าผมนั่งอยู่ก็โคตรเท่ส่วนอีกลุคนึงก็จะเป็นขน fur สีส้มนะคะ เสื้อสีเขียวโคตรสวย แล้วก็มีอีกลุคนึงค่ะที่น้องชีเนี่ยมีการเล่นกิมมิคกระโปรงรูปดาว อันนี้อยู่ในรถแล้วค่ะคือดีงามทุกรูปค่ะเบมอนน่ารักกันทุกคนเลยก็ฝากไป engage กันด้วยนะคะ สวยกันทุกคนเลยค่ะอย่างไร วันนี้ค่ะก็จะมี Exclusive Performance Video ของน้องๆ Baby Monster นะคะ ที่จะเปิดเผยออกมาผ่านช่อง YouTube ของเบมอนกันนั่นเอง โดย Exclusive Performance Video ค่ะของน้องๆจะปล่อยวันที่ สิบสาม ตุลาคมเวลา สี่ทุ่มไทยค่ะ อย่างไรก็รอติดตามนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถ stream เพลงให้กับน้องๆเบมอนกันได้กันเยอะๆนะคะ ก็เก็บโมเมนต์ในส่วนเพิ่มเติมมาฝากค่ะสำหรับงานสไตล์ล่าสุดด้วย